ทุกคนเห็นเข่าข้างหน้าพี่ไหมที่มีอยู่สองเขาเนี่ยคือพี่โดนเขาลอกมานะครับคนดู พี่ก็เลยมีเขางอกขึ้นมาสองเขานะไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย <laughs> โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะพี่เนี่ยได้ไปทำเผ่าใหม่มาแล้วนะครับคนดูซึ่งทุกคนก็อาจจะพอเดาๆได้นะครับว่าคลิปในวันนี้เนี่ยพี่มาเล่นอะไรเอาจริงพวกมึงไม่ต้องเดาพวกมึงดูปกคลิปก็รู้แล้วแหละก็พี่ก็จะมาใช้เผ่ากูลนั่นเองนะทุกคนซึ่งพี่บอกเลยว่าพี่ไม่เคยเล่นเผ่ากูลในรหัสตัวเองนะครับเพราะว่าพี่ไม่เคยทำเผ่ากูลแต่ว่าตอนนี้คือแบบไปจ้างทำมาไงครับทุกคนตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมก็เลยมีเขางอกขึ้นมา2อันนะทุกคนซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยพี่จะมาเล่นสายผลนะครับซึ่งผลที่พี่จะมาเล่นในวันนี้นั่นก็คือผลเสือนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะนี่เลียวปาดเลยทุกคนนะทุกส่วนดาบนี่ก็เล่นดาบอะไรก็ได้มั้งทุกคนผมว่าไม่น่ามีอะไรเพราะว่าผมว่าน่าจะมาเล่นเซตผลเสือแล้วก็เผ่ากูลนะทุกคนแล้วก็ จะเป็นของแต่งนี่เขาบอกว่าใช้อะไรนะหมวกนักบินอันไหนคือหมวกนักบินอะครับคนดูอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงครับทุกคนหมวกนักบินนะครับทุกคนมันก็จะวิ่งเร็วมากเลยนะทุกคนเห็นเขาบอกว่าให้ใช้กับผลเสือนะทุกคนแล้วก็เผ่ากูลเขาบอกว่ามันจะโหดมากเลยนะเซตนี้เดี๋ยวพี่จะลองดูแล้วกันเอาเป็นว่าทุกคนเนี่ยกดไลค์แล้วกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยคลิปนี้ขอ300ไลค์พี่อุตส่าห์ไปจ้างทำเผ่ากูลแล้วก็ฟาร์มเงินม่วงมาเพื่อคนดูเลยนะครับผม แต่ผมบอกไว้เลยว่าเงินม่วงผมยังฟาร์มไม่เสร็จนะครับคนดูคือมีแค่150,000นะทุกคนผมจ้างไปประมาณแบบว่าให้ได้300,000นะครับทุกคนแต่ตอนนี้มีแค่150,000คือพี่ขอรหัสเอามาทำคลิปก่อนน่ะคือแบบไม่ไหวอ่ะนะครับคือเซียนนะอยากเล่นให้คนดูดูแล้วนะครับเซตนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตาร้านพี่ด้วยตอนนี้พี่ก็อยู่ในหน้าเว็บของ PerKunGz Shop นะก็ลิงก์เว็บอยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วนะครับคนดูก็มี6มาดาบคู่โมจิตื่นมีหมดทุกอย่างไก่ตันเผ่า V4 ขั้น10พี่มีขายทุกเผ่านะครับกล่องสุ่ม199ก็มีนะการันตีเผ่า V4 ด้วยอย่าลืมมาซื้อกันได้นะครับผมแล้วก็มีนี่ครับไก่ตันการันตี7หมัดสมอดาบคู่นะพี่ลดราคาด้วยเหลือ499 บาทนะคนดูและก็สินค้าเพิ่มเติมกดตรงนี้แล้วเลื่อนลงมาให้สุดนะแล้วทุกคนก็จะเจอเผ่าไซบอกกับเผ่ากูนะใครสนใจเนี่ยมาซื้อได้เลยนะครับราคาเท่ากันนะรหัสเทพพี่มีขายนะครับรหัสสะอาดทุกรหัสนะครับคนดูใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดเอาไว้แล้วมาครับอ้วนก็ตอนนี้โอ้ยทำไมแหลกแหลกแหลกกลับเข้ามาในเกมแล้วแหลกเลยคือผมบอกเลยว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับแบบร้อนสุดๆเลยเหยื่อ เอ้ยไอสัตว์กูลืมไปว่ากูไม่ได้เปลี่ยนเป็นสายผลชิบหายแล้วชิบหายละไอ้กูไปละกูไปละนี่ยังรวดเร็วครับอย่านะไอ้รีเผารีอะไรก่อนนะไม่ใช่รีเผาดีรีสตัดแล้วก็ blox fruits นี่มาครับตอนนี้ผลผมแบบมี damage แล้วนะคนดูใส่หมวกนักบินแล้วเนี่ยทำไมมันวิ่งช้าแต่ถ้าเป็นเผาไอ้นี่น่าจะเร็วนะทุกคนนี่กูทุ่มแม่งเลยคือลุยไงได้เวลาลุย นี่กูใส่เต็มอ่ะเผ่ากูนี่มันทำอะไรได้บ้างวะทุกคนคอมเมนต์บอกพี่หน่อยซิปหายละซิปหายละกูหลุดออกมาแล้วมึงมาดิเสือโคร่งมึงรู้จักไหมนี่ไงเฮ้ยอะไรวะ ยิ่งมาโดนผมเฉยเลย อ้ายไอ้เหี้ยฮาคิแตกเกือบแตกแล้วกูมึงก็มาดิมึงก็มาดิ มึงก็มาดิ เฮ้ยไม่โดนเฉยโคตรงงโคตรมึนอ้ายโอ้ยโดนอีกแล้ว แต่ยังอึดอยู่โอ้ยอ้ายใจเย็นเกือบโดนกูโอเคครับเผ่าตื่นได้แล้วนี่ไง ผมไม่รู้ว่าผมอัพเฟืองอะไรมานะทุกคนแต่โคตรเท่เลยว่ะแต่ทำไมวงมาไม่ใหญ่เลยวะคนดูวงใหญ่นี่ต้องอัพเฟืองอะไรครับคนดูคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะอันนี้ไม่รู้จริง เนี่ยโดนกูเตะไปหนึ่งดอกไอ้เหี้ยแม่งหนีไอ้สัสเอ้ยเอาสักตัวก็ได้วะมามามา <laughs> มึงจะไปไหนไอ้แก่มานี่ฮ่า โดนโดน วงผมเล็กมากเลยทุกคน สวย มาดิ โดนเล่น ผม skill ไม่โดนเลยแต่วิ่งเร็วมากรู้สึกว่าวิ่งเร็วมาก หรือผมคิดไปเอง ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมทุกคน ไอ้เหี้ยมันเอาเผาอ้าวเรียบร้อย <laughs> มันเพิ่งแปลงร่างเองเมื่อกี้นี้แม่งตายห่าเลย What the fuck ผมรู้สึกว่าผมวิ่งเร็วมากหรือผมคิดไปเองแต่เร็วจริงว่ะเหี้ยไม่ได้โม้เฮ้ยการันตีจาก FC ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยพี่ฆ่าไก่ไปแล้วว่ะน้องชายพี่ขอโทษแต่กูเอาสุดเนี่ยคือบ้าคลั่ง โดน เผาผมยังไม่หมดครับต้องใช้ให้คุ้มต้องใช้ให้คุ้มมาดิไอ้เรียบร้อยครับหัวแตกโคตรแรง2 skill 10,000อ่ะคนดูก็คิดเอาแรงจัดจัด แล้วสรุปสายไหนมันดีกว่าว่าสายวงกว้างหรือว่าสายนี้ครับคนดูอันนี้พี่ไม่รู้อ่ะถ้าจำไม่ผิดพี่ใส่เฟืองแดง2อันนะคือพี่ไปเช็คมาอยู่นะครับคือเขาใส่เฟืองแดงให้พี่2อัน อุ้ยแต่ก็โหดอ่ะพี่คิวรัวๆเลยจังหวะนี้ SK กูกลับมาขึ้น 30M แล้วครับคนดูโหกดไลค์ให้พี่เลยตอนนี้ขอ300ไลค์นะครับทุกคนช่วยๆกดอ่ะไปเอาเมลลองมากดให้พี่ด้วยก็ดีนะทุกคนคือปั๊มยอดไลค์ไปให้ถึง1,000ไลค์ไปเลยคือเดือดเกินเดือดเกินในเปอร์เดือดอ่ะเดือดแบบ ภูเขาไฟกำลังปะทุตระ แตก ไม่ตายเหรอไอ้ มึงมานี่เฮ้ยมันหนีมันหนีโอ้โหไอเวนกูไม่ยอม มึงจะต้องตายเรียบร้อย <laughs> โอ้2 ทับ 3คิวโคตรชิวรู้สึกเหมือนวิ่งไวมากนะทุกคนนี่คือพี่ใส่หมวกนักบินนะครับเดือดเกินทุกคนดูดิเซิร์ฟนี้สะอาดเลยนะครับคือพี่เคลียร์หมดเลยอ่ะ
พี่ผมอยากได้โยโร่จังเลย
อยากได้โยรู้กันเหรอ ต้องนี่เลยมารู้ช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate 7เท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ย ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับเติมนี้มี 13M ครับคนดูเดี๋ยวพี่จะไปสยบมันนะไม่รู้ว่ามันอยู่นั่นไงกำลังสู้อยู่กับผลประตูใช่ไหมทุกคนมา คือพี่เบื่อแล้วครับ มันไม่ใช่เรื่องซิปหายแล้วกูมันเผาใจบอดทั้งคู่เลยอุ้ยน่ารักอ่ะกูขอรัดหน่อยเหอะ <laughs> กูไปละบ๊ายบายมันคงจะแบบเหวอน่าจะหัวร้อนอ่ะ น่าจะมีแบบอุ่นๆอุ่นๆในใจกันบ้างแหละทุกคนมันก็มาดิมาดิแล้วผมลงมาลีนด้วย ผมตีมันเอาอุ้ยเชี่ยมันเดือดว่ะใจเย็นพี่พี่ใจเย็นดิพี่ มาดิมาดิ มาดิเอาดิอ่ะโหมันเปิดเคหลบได้ครับ นี่ไงกูเตะไปหนึ่งทีจุ๊บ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 เน้นๆนะครับคนดูโอ้โคตรแรง นี่ขนาดยังไม่เผาตื่นนะเนี่ย อันนี้พี่ลงเป็นมารินนะครับคนดู มาดิไอ้ ผมเปิดประตูหนีไปไหนละโอ้โหหนีโคตรเร็วไอ้เหี้ยขึ้นฟ้าโคตรเร็วเลยโอ้โหไม่ได้เอาหมัดก้อนมาด้วยครับสวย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 จัดสวยจัดน้องอ้าวลงแบบนี้ก็สวยดิตามอย่างเร็วอ่ะ โดนตามมันเพื่อนลุมมันลุมแม่งไงกูหมั่นไส้เหี้ยมันหนีเรา นี่ไง <laughs> มึงโดนกูเตะไปดิ หนีกูเหรอฮะ ให้โชว์ skill หน่อยก็ไม่ได้มึงคิดว่ากูตามไม่ได้เหรอฮะ เอาโดนมาดิผมแปลงร่างครับคนดูมันแปลงร่าง เฮ้ยโดนโอ้โหแม่นจัดไอ้เหี้ย skill X โคตรแม่นนะทุกคนเมื่อกี้เนี้ยควงสวิงเลย 17,000 เลยครับคมๆอันนี้มันอยู่ฝั่งเดียวผมไหมเนี่ยโอ้อยู่ฝั่งเดียวกันอยู่นะทุกคนเนี่ยผมลงมารีนอยู่นะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็น pirate แล้วกันนะครับคนดูไอ้นี่มันจะหาว่าลุมเดี๋ยวดูแชทเลย 2-1 กูว่าแล้ว <laughs> กูว่าแล้วสแปมรีโอเอ้า ก็ผลมันให้เล่นอย่างนี้มึงจะให้กูกดทีละ skill แบบว่าแบบมา cooldown เสร็จแล้วกูไม่กดแบบนี้เหรอเงอเหรอ 1-1 โอลี่ได้ มา เย้ไอมารีนอีกตัวหนึ่งมันบอกว่า sorry ก็คือมันขอโทษนะครับแบบขอโทษที่ลุม1-1อ่ะมึงมากูบอกแค่นั้นมึงมาไอสัตว์อย่าอ้างบอกเลยกูจะเอาให้มึงอับอายขายขี้หน้าในคลิปนี้แหละถึงมันจะไม่ได้ดูช่องผมนะแต่ว่าผมจัดมาแน่นะเล่นโง่ๆเนี่ยคือมึงโดนกูแน่ มึงโดนกูแน่นอน นี่ไง <laughs> นี่ โอ้ย หายละ เห็นไหมทุกคนดู step มันอุ้ยกูก็วิ่งโง่ๆไปให้มันโดนเนาะ ดักครับนี่ไงโมจิมึงหยุดไปดิ มึงหยุดทำงานไปดิ โอ้ยไม่โดนอ่ะ โอ้ผมอยากจะใช้เผ่าตื่นนะมันควรคอมโบเผ่าตื่นนะครับ นี่ไงเน้นๆ หนีครับ <laughs> หนีมึงหนีกูเหรอโดนไปสิ เอาดิเอา มึงหนีกูเหรอฮะ อุ้ยเอาว่ะ เฮ้ยโอ้โหเกือบแตก เอา <laughs> มาโดน skill X ผมตายอีกแล้วชิวชิวอะครับคุณอะไรเนี่ยลิหยานคุณ 13M อะคุณโดนผมตบได้ชิวมากเลยครับผม 2-1 อะไรของคุณแก้ปะแก้ปะ แก้เอามาดิมาดิ เอามาดิโอ้ยมันเปิดหาคีย์หลบรัวๆครับ นี่ไง ขอเถอะ พี่อยากเปิดเผาตื่นเฮ้ยได้แล้วได้แล้วโหหน้าจอมันไม่ขอบแดงๆอะไรแบบนี้มันไม่มีบอก เนี่ยโดน โดนโดนไอ้โดนผมแล้วไอ้ โดน มันรู้สึกผมวิ่งไวขึ้นใช่ไหมทุกคนผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมใครรู้คอมเมนต์บอกทีนะว่าความสามารถมันมีอะไรบ้างอันนี้คือผมอะด้นสดไง เอ้าหนีเฉย อ๋อนี่ไงโดนไปดิ skill X กูนี่แม่นจริงๆไอ้เหี้ยพลังแบบหมุนติ้วๆเลยนะทุกคน มันเรียกว่าท่าอะไรวะทุกคนท่าเนี้ย เรียกว่าอะไรวะไอวิชา6รูปแบบอะ6รูปแบบอะผมลืมอะ spammer นะบูบูบูอะไรเนี่ยมันน่าจะบอกว่า spammer noob นะทุกคนโอ้โห chill นะ chill เราต้องบอกว่า chill นะทุกคน chill chill ผมไม่ต้องบ่นอะไรเยอะนะครับทุกคนผมไม่ได้จะดูถูกเขานะแต่ว่านั่นแหละ มันวิ่งไวขึ้นว่ะทุกคนวิ่งไวขึ้นดูดิดูผมสับขาดรัวๆเลยเชี่ยโคตรเจ๋งอะโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผมก็เป็นไงบ้างสำหรับผลเสือแล้วก็เผ่ากูล V4 นะครับทุกคนและก็อะไรนะหมวกเครื่องบินนะทุกคนผมบอกเลยว่าเซตนี้นี่เล่นได้อยู่นะทุกคนแบบมันเร็วอยู่นะเอาเรื่องนะเชื่อแล้วมันแบบโคตรตึงเลยแล้วแบบอย่างเท่เผ่ากูลโคตรเท่มันเหมือนเผ่ามนุษย์เวอร์ชันอัปเกรดนะทุกคนก็เอาเป็นว่าฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พี่ด้วยละกันนะครับทุกคนคลิปนี้พี่ขอ300ไลค์นะครับทุกๆคนเนี่ยช่วยๆกดด้วยนะครับขอคนละ1ไลค์นะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้พี่ด้วยใครสนใจที่ซื้อไก่ตันเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยพี่ปักหมุดไว้แล้วนะครับคนดูสำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บมั่ว